สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพาฝึกอ่านพาทีบทที่ 1 น้ำใส มาเริ่มอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ น้ำใส ภูผา ภูผา อยู่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่ อยู่ทางนี้ เสียงภูผาดังมาจากเล้าไก่ น้ำใสเจ้าของผมทรงน้ำพุผูกโบสีชมพู เดินยิ้มเข้ามา ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย ปีที่แล้ว น้ำใสไปอยู่กับตายาย แต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใสคือควาญมิ่ง เจ้าของพลายทะแนะ ช้างที่ชอบคนพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรหรือน้ำใส ภูผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้างนะ น้ำใสชอบ น้ำใสวางกระติกน้ำแข็งบนแคร่ เปิดประตูเล้าพรวดเข้าไป ไก่ทั้งเล้ากระพือปีกพึบพับ บางตัววิ่งชนหลังคา บางตัวส่งเสียงร้อง อุ๊ย ไก่ตกใจ ขอโทษนะจ๊ะไก่จ๋า น้ำใสขอโทษจ้ะ น้ำใสนั่งยองๆ ยกมือไหว้ไปรอบเล้า ใครเห็นคงอดขำไม่ได้ ภูผาส่งตะกร้าให้น้ำใส ทั้งสองคนช่วยกันเก็บไข่อย่างเงียบๆ ต่างรู้ว่าถ้าไก่ตกใจมันจะไม่ออกไข่ ภูผาเก็บไข่ไม่หมด เหลือไว้ให้แม่ไก่ฟักไข่บ้าง น้ำใสยืนรอจนภูผานำไข่ไปให้แม่ แล้วจึงชูกระติกน้ำแข็งในมือให้ภูผาดู มีของมาฝากภูผาและใบโบกใบบัวด้วย พูดจบ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผาไปหาเพื่อนช้างทันที ใบโบก ใบบัว ชูงวง โบกหู แกว่งหาง ต้อนรับเพื่อนใหม่ เสียงกระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพวนดังกรุ๋งกริ๋ง น้ำใสเปิดกระติกน้ำแข็งให้ภูผาดู โอ้โห น้ำแข็งกด ภูผาร้องอย่างดีใจที่เห็นของชอบ น้ำแข็งใสถูกกดจนแน่นตามรูปถ้วย สี่แท่ง มีไม้เสียบสำหรับถือ ราดน้ำหวาน สีเขียว สีแดง สลับ